Chic Sense สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Chicster ก็เจอกับก๊อฟนะคะ แล้วก็ Chic Sense ค่ะ วันนี้นะคะ sense ของก๊อฟเนี่ยสัมผัสได้ถึงว่าวันนี้สาวๆชาวชิคจะต้องสวยเด่นล้ำกว่าใครค่ะ เพราะวันนี้นะคะก๊อฟจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาปรนนิบัติผิวหน้า แล้วก็บำรุงรอยคล้ำใต้ดวงตาบอกลาไปเลยนะคะ ตาหมีแพนด้าของเราเนี่ยเพราะวันนี้นะคะก๊อฟมีวิธีดูแลผิวหน้าในแบบฉบับของ Lamer มาฝากกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญของ Lamer กันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเขากันหน่อยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
พี่ทิพย์ค่ะ ทิพย์สุคนค่ะ เป็น Training Manager ค่ะ
ค่ะ อาก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะมารู้จักเกี่ยวกับ Lamer เนี่ย ขอรู้ประวัติของเขาหน่อยได้ไหมคะ
คือดรแม็กซ์ฮูเบอร์เนี่ยท่านเป็นนักฟิสิกส์กระสวยอวกาศ
ค่ะ
ด้วยความที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้ท้องทะเลนะคะแถบแคลิฟอร์เนีย
ค่ะ
จึงได้เห็นการเจริญเติบโตของสาหร่ายชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสาหร่ายทะเลซีเคลนะคะซึ่งในวันหนึ่งเนี่ยจะมีการเติบโตได้สูงมากหลายฟุตท่านจึงสังเกตเห็นว่าเขามีพลังงานในการฟื้นฟูตัวเอง
ค่ะ อืม
จึงได้นำสาหร่ายทะเลชนิดนี้นะคะ
ค่ะ
มาหมักบ่มนะคะ หรือที่เราเรียกว่ากระบวนการว่า fermentation นะคะ
ค่ะ
ซึ่งการหมักบ่มเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะใช้สาหร่ายทะเลซีเคลวิตามิน
อืม
แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ รวมถึงน้ำมันสกัดนะคะได้สิ่งสำคัญที่ออกมาเราเรียกว่าน้ำ
ค่ะ ค่ะ
Miracle Broth น้ำสกัดเข้มข้น Miracle Broth ซึ่งอันนี้ค่ะคือเป็นนางเอกของ Lamer ในผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าน้ำสกัดเข้มข้น Miracle Broth เนี่ยจะมีคุณสมบัติในการให้พลังงานกับผิวนะคะใช่
อา มันคือยังไงคะ ให้พลังงานกับผิวค่ะ
คือผิวเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะต้องการในเรื่องของการซ่อมแซม
อา
ถ้าสมมติว่าผิวเรามีพลังงานไม่เพียงพอนะคะ การซ่อมแซมผิวเนี่ยจะเป็นไปได้ไม่อย่างเต็มที่นะคะ เหมือนซ่อมแซมช้าว่าง่ายๆแต่ว่าในเมื่อถ้าผิวมีพลังงานเนี่ยผิวจะสามารถซ่อมแซมตัวเองได้อย่างเต็มที่
อ๋อ อ๋อค่ะ
และนอกจากนั้นเนี่ยก็ให้ในเรื่องของความชุ่มชื้นฟื้นบำรุงแล้วก็กระจ่างใสด้วย
อืม
อันนี้ก็เป็นที่มาคร่าวๆนะคะของผลิตภัณฑ์ Lamer ค่ะ
อุ๊ยน่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับตัว Miracle Broth ซึ่งจะมีอยู่ในส่วนผสมทุกตัวของ Lamer เลย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะบำรุงหน้าก๊อฟหน่อยดีกว่า อยากรู้ว่าแบบพลังงานจากสาหร่าย Sea Kelp แล้วก็ Miracle Broth เนี่ยนะคะมันจะทำให้หน้าก๊อฟแบบกระจ่างใสได้ยังไง
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวมาลองดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะรบกวน ได้ค่ะ
งั้นพี่ทิพย์ขออนุญาตแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวเหมือนเป็น signature ของลาแมร์นะคะ
อา
ก็คือตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
Crème de la Mer แต่ว่าเขาจะมีวิธีในการใช้นิดนึง เวลาที่ใช้ทุกครั้งเนี่ยต้องมีการ
อืม
warm ครีมก่อน
Warm ครีม
ใช่ค่ะ เพื่อเหมือนเป็นการปลดปล่อยสารอาหารนะคะหรือตัว
ยังไงคะ อ๋อค่ะ
Miracle Broth นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ทิพย์จะมาสอนในเรื่องของการ warm ครีมกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มใช้การ warm ครีมเนี่ยเนื้อครีมเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะเดี๋ยวพี่ทิพย์ขออนุญาตขอเป็นนิ้วนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะเนื้อครีมจริงๆใช้แค่นี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นกระปุกหนึ่งเนี่ยอยู่ได้นานนะคะ
นาน ค่ะ ใช่ค่ะ เราใช้สามนิ้วค่ะ
ค่ะ สามนิ้ว
ค่อยๆ warm ลักษณะนี้เลยค่ะ
อ๋อนิ้วชี้อาค่ะ
warm จนกระทั่งปกติจะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยเนื้อครีมจะเป็นลักษณะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรา warm จนกระทั่งเนื้อครีมเนี่ยเป็นผลึกใส เหมือนเป็น liquid crystal เหมือนมองไม่เห็นแต่ว่าเรายังมีความชุ่มชื้นของเนื้อครีมอยู่
ค่ะอ๋อ ใช่ค่ะ
ขั้นแรกค่ะ แตะที่ข้างแก้มก่อน
ข้างแก้มก่อนนะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่หน้าผากและคาง แล้วมาที่คอค่ะ
ค่ะ
สองข้าง
ใช่สาวๆชาว Chicster นะคะ ส่วนใหญ่จะลืมบำรุงหน้าแต่ลืมบำรุงคอ ซึ่งคอสำคัญเหมือนกันนะคะ
หลังจากนั้นนะคะก็ค่อยๆค่ะ
ค่ะ
ให้ทั่วแก้ม
อ๋อ ให้ทั่วแก้ม
ลักษณะให้ทั่วใบหน้าลงมาถึงคาง แล้วก็ที่จมูก
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หน้าผาก มาที่กรอบหน้าค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ที่เหลือให้ครบทั่วคอเลย แล้วก็เพื่อความผ่อนคลายนะคะ นิดนึงเทคนิคเล็กน้อยค่ะเราจะมีเนื้อครีมอยู่ที่บริเวณใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราใช้วิธีกดติ่งหูค่ะ
กดติ่งหูนะคะ
กดแล้วนวดเบาๆสักสามครั้งเพื่อเป็นการผ่อนคลาย แล้วก็ลากขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
ตรงบริเวณตรงกลางหูกดค่ะ
ค่ะ
แล้วค่อยๆดึงออก
อ๋อ
เบาๆ แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนค่ะ กดแล้วก็ค่อยๆดึงออกเบาๆ
อ๋อ
จะเป็นการผ่อนคลาย นี่เป็นวิธีการใช้ตัวครีมลาแมร์ที่ถูกต้องค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ลักษณะครีมลาแมร์กันแล้วนะคะ เอาเป็นว่าช่วงต่อไปนะคะ ก็จะมีวิธีนวดรอบดวงตามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ในแบบฉบับของสาวลาแมร์